ตื่นตาขึ้นมาในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้าสิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้าทั้งมากมายความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ เติบโตจนวันนี้ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จัก กลับโดนมาลวงหลอกกันเงินซื้อได้ทุกอย่างความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง Oh baby, baby, I มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi สักขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. นอกยังคงมีรถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับเพลง Oh baby, baby, I มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi สักขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No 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 ผู้คนเป็นล้านล้าน ใช้เงินเป็นล้านล้าน ผู้คนเป็นล้านล้าน Oh baby, baby, I มาที่ยังไม่สาย Let's break Out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. Hi มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No, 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 no. No, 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 no.
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายถ้าไม่เท้าเธอราน้ำ ให้คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้และใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไฟ ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไฟจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไฟ ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไฟ เป็นเรื่องที่น่าอายที่มันกลายเป็นเกลียดฉัน ความอิจฉาคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน คงอยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้ให้เธอมั้ง แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้และใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไฟ ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่า ไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเจอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเจอฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้
พูดเลยกัน
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจ เธอ จะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเจอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเจอฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเจอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเจอฝ่าไป หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเจอฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเจอฝ่าไป
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน
อากลุ่มอะหยังครับ กับข้าวอะหยังก็ โอเคครับ อันนี้กลุ่มอย่างครับ มาหล่อทำอะไรเอ่ย เมนู ปลากระป๋องแสนสวยนะครับอ่าโอเค อ่าชื่อกลุ่มครับ เมนูอาหารอย่างเอ่ย โอเค นั่นแน่ อันนี้กลุ่มอย่างครับ เมนูอาหารละครับ มีแหน่ละปะเพีย ผมชื่อกลุ่มอะไรครับ
มะม่วง
เมนูอาหารละครับ
ต้มแซ่บ
โอ โอเคครับ สตาฟ อาหารกลุ่มไหนบ้างอร่อยบ้าง
ยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไป